สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ INTHEYOSTUDIO Channel YouTube ที่จะเจาะลึกถึงเนื้อเรื่องต่างๆ ทั้งจากเกมคุกกี้รันและสาระที่น่าสนใจ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับคุกกี้ร่องทะเลลึก ผู้พิทักษ์แห่งนครใต้สมุทรชูการ์เทีย ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับ Lobster Cookie Cookie Lobster ตราบเท่าที่ผู้พิทักษ์ก้ามคริสตัลยังมีลมหายใจอยู่ ก็จะไม่มีใครกล้าลุกลานนครชูการ์เทีย ชาวใต้มหาสมุทรต่างได้ยินเรื่องราวของนักรบผู้แข็งแกร่งตัวนี้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อใดที่เขาจะได้ออกมารับหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ เปลือกแข็งหนาของเขาแสดงให้เห็นถึงกาลเวลาอันยาวนาน และรอยแผลเป็นมากมาย อันเกิดจากการต่อสู้นับครั้งไม่ถ้วน ว่ากันว่าคุกกี้ล็อบสเตอร์ได้ยอมสละก้ามกุ้งของเขาเพื่อปกป้องเมืองเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าการตัดสินใจในครั้งนั้น ตัวเขาก็ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยขณะที่ลาดตระเวนในห้วงลึกอันมืดมิด คุกกี้ล็อบสเตอร์ก็มองเห็นเงาสะท้อนของกล้ามคริสตัลของเขา และตอนนั้นใบหน้าที่มืดมนก็จ้องมองกลับมา คอนเซปต์ที่ใช้ในการออกแบบคุกกี้ตัวนี้ขึ้นมาก็คือกุ้ง lobster เป็นกุ้งน้ำเค็มชนิดหนึ่งครับที่มีขนาดตัวใหญ่มากๆ ซึ่งพวกเราจะรู้จักกับมันดีในฐานะของอาหารอันโอชะหลากเมนู โดยที่ตามธรรมชาติแล้วสายพันธุ์ที่เป็นที่รู้จักกันก็จะเป็นกุ้ง lobster อเมริกาและกุ้ง lobster ยุโรปคุกกี้ lobster เนี่ยก็น่าจะอ้างอิงมาจาก lobster สองสายพันธุ์นี้ครับ คุกกี้ lobster ได้ปรากฏตัวและมีบทบาทครั้งแรกในเรื่องราวของ Lost City of Shukaterra เรื่องราวจะเล่าถึงคุกกี้ lobster ที่ได้แหวกว่ายอยู่ใต้ก้นสมุทรจนได้พบกับน้องลูกอมมิ้นและน้องฉลามเชอร์เบตที่มาเบื้องล่างตามหาคุกกี้นางฟ้าทะเลโดยหวังที่จะปลดคำสาปให้กับนางคุกกี้ lobster จึงได้นำทางพวกน้องๆโดยอ้างว่าคุกกี้นางฟ้าทะเลถูกขังไว้อยู่ในศาลเจ้าซึ่งมีคุกกี้กระเบนมอคค่าเป็นผู้ดูแลในระหว่างการเดินทางนั้นคุกกี้ lobster และน้องๆก็ได้เผชิญหน้ากับเจ้าโกเลมผู้พิทักษ์แต่ด้วยพลังของคุกกี้ lobster ก็ทำให้สามารถผ่านมันไปได้จนพวกเขาได้มาถึงยังศาลเจ้าคุกกี้ lobster และพวกน้องๆก็ได้พบกับคุกกี้นางฟ้าทะเลที่กำลังโอบกอดไข่มุกน้ำตาเทพเจ้าเอาไว้และตอนนั้นเองความจริงก็ได้เปิดเผยว่าคุกกี้ lobster ต้องการจะให้ไข่มุกถูกความมืดเข้าครอบงำเพราะมันจะทำให้นครชูการ์เทียกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งจนได้เกิดเป็นการต่อสู้สุดดุเดือดของสองผู้พิทักษ์ใต้สมุทรระหว่างตัวเขากับคุกกี้กระเบนมอคค่าในท้ายที่สุดด้วยแรงปรารถนาที่จะจ้องมองพระจันทร์อีกครั้งของคุกกี้นางฟ้าทะเลหยดคลื่นก็ได้กลายเป็นพลังให้กับนางและขจัดความมืดออกไปจากไข่มุกได้สำเร็จแต่แลกมากับนครชูการ์เทียที่ต้องล่มสลายไปในตอนท้ายของเรื่องราวหลังจากการล่มสลายของนครอันเป็นที่รักก้ามคริสตัลของเขาก็ได้แตกสลายไปตอนนั้นเองที่มีเสียงปริศนาได้พูดถึงเรื่องของคำสาปไข่มุกและยื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับเขา จากเรื่องราวนี้จะบอกเล่าการมาถึงของคุกกี้ Lobster ว่าตัวเขานั้นยังปกปักรักษาชูการ์เทียมาตลอด แม้นครแห่งนี้จะร้างผู้คนไปนานแล้ว โดยบทบาทของเขาในฐานะผู้พิทักษ์เป็นเจตนารมณ์อันแรงกล้าของเขา ถึงขนาดที่ยอมแลกกล้ามอันทรงพลังเพื่อปกป้องเมืองเอาไว้เลยทีเดียว แต่นั่นก็ทำให้เขาได้รับ Crystal Claw หรือ Guardian's Claw มันคือกล้ามคริสตัลสุดสง่างามและแข็งแกร่ง แม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใด มันก็ไม่สามารถที่จะลดความปรารถนาอันแรงกล้าของคุกกี้ Lobster ลงไปได้เลย เจ้ากล้ามคริสตัลทรงพลังนี้เนี่ย จากเรื่องราวจะเห็นได้ว่ามันสามารถเปล่งแสงพร้อมกลายเป็นคลื่นพลังในการต่อสู้ได้ นั่นเป็นเพราะมันเป็นคริสตัลเดียวกันกับคริสตัลในมหานครชูกาเทียครับ จากคำพูดและการกระทำหลายๆอย่าง เนื้อเรื่องจะแสดงให้เห็นว่าเขาทุ่มเททั้งชีวิตให้กับนครชูกาเทีย ถึงขนาดที่ว่าตัวเขาเนี่ยลืมกระทั่งช่วงเวลาของชีวิตตัวเองก่อนที่จะมาอยู่ในเมืองนี้ด้วยซ้ำ ซึ่งในเวลาต่อมานครแห่งนี้ก็ร้างผู้คน อันเกิดจากการที่ไข่มุกน้ำตาแห่งเทพเจ้าที่เป็นพลังให้กับเมือง ถูกนำไปเก็บไว้ในศาลเจ้าชูกาเทีย จนทำให้น้ำทะเลเริ่มเย็นลง ชาวเมืองจึงได้อพยพหนีออกไป แต่ถึงอย่างนั้นคุกกี้ Lobster ก็ยังคงอยู่ที่นี่ คอยปกปักรักษาดูแลเมืองนี้เสมอ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตัวเขาถึงอยากให้ไข่มุกกลายเป็นสีดำ เพราะมันจะทำให้นครชูกาเทียกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ต่างจากคุกกี้กระเบนมอคค่าที่มองว่ามันเป็นการกระทำที่ผิด และน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ และในตอนท้ายของเรื่องราวนั่นเอง เขาก็จะได้ยินเสียงลึกลับ ดังออกมาจากเจ้า Early Anglerfish ที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเขา เสียงนั้นได้พูดถึงคำสาปจากไข่มุกน้ำตาเทพเจ้า ว่ามันทำให้นครชูกาเทียกลับมารุ่งเรืองได้ แต่กลับมีคุกกี้นางฟ้าทะเลเข้ามาปลดคำสาปนำมาซึ่งการล่มสลายของนคร เสียงเสียงนั้นจึงได้ยื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับคุกกี้ Lobster และดูเหมือนว่าเขาก็จะตอบรับคำขอนั้นด้วย ต่อมาในเรื่องราวของ Candles of Darkness คุกกี้ Lobster ก็ได้มามีบทบาทอีกครั้ง โดยในครั้งนี้เขาได้มาอยู่ณบัลลังก์แห่งความมืด ต่อหน้าคุกกี้แม่มดแห่งความมืดที่ได้หวนคืนกลับมา พร้อมกับการวางแผนที่จะทำให้โลกคุกกี้ถูกครอบงำด้วยความมืด นางให้เหล่าขุนพลแห่งความมืดก้าวขาออกมา รับภารกิจและหน้าที่ต่างๆจากนาง ในส่วนของคุกกี้ Lobster เขากล่าวว่ายินดีทำทุกอย่างเพื่อให้ได้นครชูการ์เทียกลับคืนมา ตอนนั้นเองที่คุกกี้ทับทิมได้พูดถึงคุกกี้อีกตัวที่เหลือรอดจากการล่มสลายของชูการ์เทีย นั่นก็คือคุกกี้กระเบนมอคค่า และแล้วคุกกี้ Lobster ก็ได้ตอบรับพร้อมทำภารกิจของนายหญิงผู้นี้ จากเรื่องราวก็จะเห็นได้ว่าผู้ที่ยื่นข้อเสนอให้กับคุกกี้ Lobster ก็คือเจ้าแห่งศาสตร์มืด คุกกี้ที่คุณก็รู้ว่าใคร โดยจากคำพูดในเรื่องราวคุกกี้ Lobster ได้เข้าร่วมกับกองทัพแห่งความมืดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจุดประสงค์ของเขาคือการขอพลังแห่งความมืด เพื่อทำให้นครชูการ์เทียกลับมา ซึ่งในตอนท้ายของเรื่องราว Lost City of Sugarterra คุกกี้กระเบนมอคค่าที่รอดชีวิตมาจากการล่มสลายของนครชูการ์เทีย นางก็กล่าวว่าจะตามหาคุกกี้ Lobster ในขณะเดียวกันนั่นเอง ภารกิจของคุกกี้ Lobster ที่ถูกมอบหมายโดยคุกกี้ที่คุณก็รู้ว่าใคร ก็คือการตามหาคุกกี้กระเบนมอคค่าเช่นกัน แม้จะไม่ได้เปิดเผยออกมาว่านางมีแผนอะไร แต่จากการที่นางกล่าวว่าคุกกี้เพียงตัวเดียวไม่สามารถมีพลังเพียงพอในการฟื้นฟูนครได้ การตามหาคุกกี้กระเบนมอคค่าของเขาในภารกิจนี้ จึงอาจจะเป็นการทำให้นางเข้าสู่ด้านมืด หรือการกำจัดนางไป เราก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าคุกกี้อดีตผู้พิทักษ์แห่งนครใต้สมุทรสองตัวนี้จะโคจรมาซัดกันอีกทีเมื่อไหร่ และเมื่อถึงตอนนั้นใครจะเป็นฝ่ายชนะ แล้วใครจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ สัตว์เลี้ยงของคุกกี้ Lobster นั่นก็คือเจ้าปลา Eerie Anglerfish ปลาอสุรกายตัวนี้ได้ติดตามคุกกี้ Lobster ตลอดเวลา มันไม่ใช่ปลาที่แหวกว่ายไปมาอย่างปราดเปรียว มันชอบที่จะไหลไปตามกระแสน้ำอย่างนิ่งเงียบ จนกระทั่งมันตัดสินใจที่จะกระซิบบางอย่างกับคุกกี้ Lobster มันมีแสงไฟดวงเล็กๆบนหัวของมัน ที่ทันทีที่ปลามากมายถูกดึงดูดเข้ามาด้วยแสงไฟนี้ มันก็จะหายไปตลอดกาล เรื่องราวของเจ้าปลาตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักล่าที่น่ากลัวของท้องทะเลเลยก็ว่าได้ครับ แถมมันนั้นยังเป็นปลาที่พูดได้อีกด้วย ซึ่งมันได้พูดให้เราเห็นจากเรื่องราวมาแล้ว โดยเป็นคำพูดของขุนพลแห่งความมืดที่ฝากมันมาบอกกับคุกกี้ Lobster นั่นเอง ปัจจุบันในแฟรนไชส์เกมคุกกี้รัน คุกกี้ Lobster เนี่ยมี costume อยู่เพียงแค่หนึ่งรูปแบบครับ นั่นก็คือ costume ปกติ Lobster Cookie ผู้พิทักษ์แห่งนครใต้สมุทรชูการ์เทีย ผู้ยอมเสียสละก้ามของตัวเองเพื่อปกป้องเมืองเอาไว้ และด้วยความที่พี่แกเนี่ยยังไม่มี costume ในเกมเลย บวกกับความที่เป็นลูกรักของแอดมานานแล้วเนี่ย แอดจึงได้วาด costume สุดพิเศษมาให้ด้วยครับ Black Abyss Sentinel costume ของคุกกี้ Lobster ในตอนที่เขาสามารถชิงไข่มุกน้ำตาแห่งเทพเจ้าได้ เขาจึงสามารถนำนครชูการ์เทียของเขากลับมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อีกครั้ง แต่ก็แลกมากับการที่ตัวเขาเนี่ยต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของห้วงลึกใต้มหาสมุทรไปตลอดกาล และทั้งหมดในวิดีโอนี้ครับคือเรื่องราวของคุกกี้ Lobster ผู้พิทักษ์สุดแข็งแกร่งใต้มหาสมุทรผู้ยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้เมืองอันเป็นที่รักกลับคืนมา เรียกว่าเป็นคุกกี้ที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้นสุดๆไปเลยครับ ถ้าชอบการนำเสนอวิดีโอของทางเรานะครับก็ฝาก INTHEYO Studio ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากสนับสนุนทางช่องของเราก็สามารถ donate มาได้ที่ คิว อาร์ Code นี้เลยนะครับขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับผม เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYO Studio จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ